สวัสดีครับ วันนี้ผมนายพิทวัฒน์ กลิ่นบ้านหม้อนะครับ จะมานำเสนอเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check และถอด Smoke Detector นะครับ ความเป็นมานะครับ ปัจจุบันนะครับ อาคารสูงจะมี Smoke Detector นะครับ ไว้เป็นตัวจับควันหรือฝุ่นภายในอาคารนะครับ เป็นสัญญาณเตือนภัยภายในอาคารสูงนะครับ ในสถานที่ต่างๆ จะมีตัวนี้ไว้คอยป้องกันนะครับ และว่าทุกๆเดือนนะครับ จะมีการทดสอบระบบไฟ alarm นะครับ ประจำอาคารสูงส่วนใหญ่นะครับ Smoke Detector นะครับ จะอยู่ในที่สูงและเข้าไปทดสอบยากนะครับ จึงคิดค้นนวัตกรรมเพื่ออำนวยความสะดวกในการถอด Smoke Detector นะครับ หลังจากทดสอบระบบไฟ alarm เสร็จนะครับ นี่คือรูปตัวอย่างนะครับ Smoke Detector ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่แคบและมีโต๊ะต่างๆตั้งอยู่นะครับ ต้องใช้บันได 7 ขั้นหรือ 9 ขั้นนะครับ และมีความหนักมากนะครับบันได วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ เพื่อออกแบบและสร้างอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check และถอด Smoke Detector นะครับ เพื่อหาประสิทธิภาพของอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check และถอด Smoke Detector นะครับ ขอบเขตของงานวิจัยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check และถอด Smoke Detector นะครับ มีคุณสมบัตินะครับ ดังนี้ เพื่อความสะดวกในการทดสอบ Smoke Check และถอด Smoke Detector นะครับ อุปกรณ์ถอดหัว Smoke Detector นะครับ จะใช้ได้เฉพาะรุ่นจอห์นสันเท่านั้นนะครับ และความสูงนะครับ จะสูงมากที่สุดได้ 1.6 เมตรนะครับ จากผู้ที่ใช้งานนะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ความสะดวกในการใช้อุปกรณ์นะครับ ทดสอบ Smoke Check และถอด Smoke Detector น้ำหนักเบากว่าบันไดนะครับ และสามารถเข้าในพื้นที่แคบๆได้ไม่เป็นอันตรายต่อการทำงานนะครับ สามารถปรับระดับความสูงได้ ขั้นตอนและวิธีการดำเนินโครงการนะครับ ออกแบบนะครับ สร้างอุปกรณ์อำนวยความสะดวก หาประสิทธิภาพนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์อุปกรณ์นะครับ ขั้นตอนการออกแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check และถอด Smoke Detector นะครับ นี่คือรูปตัวอย่างนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็น อุปกรณ์ถอดหัว Smoke Detector นะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check นะครับ อุปกรณ์ ในการใช้สร้างชิ้นงานนะครับ ขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็ทดสอบหาประสิทธิภาพนะครับ ดำเนินการถอดนั้น ทำเวลาได้ดีกว่าแบบเก่านะครับ ดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวก ในการใช้ Smoke Check นะครับ ดำเนินการใส่และถอด ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือแผนภูมิแสดงเวลาในการ ถอด อุปกรณ์นะครับ Smoke Detector นะครับ โดย กราฟสีฟ้านะครับจะเป็นแบบเดิมคือการ ใช้บันไดขึ้นไปถอดนะครับ แบบสีส้มคือ ใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Detector นะครับ ในการถอดที่เห็นได้ว่าระยะเวลานั้นสั้นลงกว่านะครับ และอันนี้คือ กราฟแสดง เวลานะครับในการใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check นะครับ แบบสีฟ้าคือแบบเดิมนะครับ คือต้องปีนขึ้นไปฉีด Smoke Check นะครับ แบบขวาคือใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check นะครับ จะเห็นได้ว่าเวลานั้นลดลงกว่าเยอะเลยนะครับ สรุปและอภิปรายผลนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินของผู้เชี่ยวชาญนะครับ พบว่าความเหมาะสมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับเท่ากับ 4 ความเป็นไปได้นะครับอยู่เท่ากับ 4.6 นะครับ ข้อเสนอแนะของอุปกรณ์นี้นะครับ ควรใช้อุปกรณ์ที่เบาและมีคุณภาพกว่านี้ ควรทำ วิธีใช้เพื่อการใช้งานที่สะดวกนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานของอุปกรณ์นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก Smoke Check นะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะปรับได้ 3 ระดับนะครับ จะมีรูปรับระดับอยู่1 2 3 แต่ละระดับ ความสูงจะต่างกันนะครับ วิธีใช้ก็คือการแค่บีบแค่นี้ครับ บีบการใช้นี่ บีบปุ๊บแล้วก็จะมี ฉีดออก ง่ายนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่หัว smoke detector แล้วก็ฉีดใส่เลย อันนี้ขออนุญาตไม่ฉีดนะเพราะว่าถ้าฉีดแล้วมันจะ alarm นี่นะครับฉีดอย่างนี้ จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ จะได้ไม่ต้องปีนบันไดขึ้นไปแล้วก็ประหยัดเวลานะครับวันนี้ก็มาแนะนำการใช้ อุปกรณ์ถอดหัวสโมกครับ ขั้นตอนที่ 1ก็คือถอดหัวที่ยืนก่อนแล้วก็ถอดให้มันหัวถอดกันนะครับ นี่ส่วนขั้นตอนที่ 2ตรงนี้จะมีเกลียว จะมีตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย หมุนเข้ากันครับ เข้าให้สุด เสร็จแล้วนะครับ จะมีตัวล็อก ให้หมุนล็อกให้พอติดมุมนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลย นี่นะครับ ถอดใส่ได้สะดวกรวดเร็ว และไม่เป็นอันตรายครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ